แล้วเพิร์ธอ่ากับแซนต้าล่ะมีมีอะไรที่เป็นจุดสังเกตไหมว่าเราคู่กัน
ครับ
นอกเหนือจากการจับเก้าอี้จับไหล่เขาตลอดเวลาเลย
เออไม่ปล่อยให้ห่างเลย
โอ้ไม่ปล่อยมือเลยมั้ง
โอ้โห
เออ
เออไม่คือเอาเก้าอี้กลับบ้านด้วยไหม
แต่จริงๆอย่างเอ่อ
ขนาดนั้นเลยพี่
เพิร์ธแซนต้าเหรอผมรู้สึกว่า
เออ
เออ
น้องเขาเป็นแบบที่พักสายตาแบบผมบ่อย
เออ
แล้วก็หมายถึงว่า
เออ
จริงนะแบบหมายถึงว่า
เหมือนกันเหมือนกันก็รู้สึกเหมือนกัน
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เออ
แล้วแบบแบบว่าเวลาแบบแบบโอบไหล่น้องน้องอะไรแบบเนี้ยครับ
อ่าอย่างตอนนี้อึดอัดไหมไม่ได้เห็นหน้าเขาเห็นหลังอะอึดอัดไหม
เวลาไปไหน อะไรนะเอาหันมาสิ
อ่านะหันสิเออ
เออมีมีของไหมของที่บอกเอ้ยเป็นของคู่เป็นจุดสังเกตว่าเราสอง
ครับ
ครับ
คนจะแนวนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ถ้าเสื้อผ้านี่จะเป็นดำขาวเลยผม
ใช่ส่วนใหญ่
อ่าโอเค
กับต้าทางบ้านจะเป็นดำขาว
อืมทาง
อืมอืม
นี่แล้วก็มี
ตู้เสื้อผ้านี่มีดำ
อืม
ตุ๊กตุ่นเราด้วยโดเมีย
ขาว อ่าใช่
ตุ๊กตา
อืมอืมอืม
ตุ๊กตุน
ตุ๊กตุนนะ
ตุ๊กตาครับโดเมียเพิ่งเพิ่งคลอดออก
เออเออ
ไม่แต่แต่ผมยกอย่างหนึ่งได้ไหม
มาเลยฮะ
อ่ะ
ลองให้เขาถกแขนเสื้อขึ้นมาทั้งสองคู่ดิ
อ่ะถกถก
ครับ อ่ะ
ครับ
ได้เด้
แค่เธอเท่านั้น
เป็นเพลงแรกของเพิร์ธแซนต้าครับที่ได้ร้องด้วยกันครับ
อืม
แล้วก็เป็นจุดเริ่มแรกของเพิร์ธแซนต้าครับ
เป็นเธอเธอคนเดียวที่เข้ามาให้ฉันได้รัก เป็นเธอเธอคนเดียวที่เข้ามาแล้วทำให้ฉันได้รู้จักว่ารักนั้นคืออะไร อยากให้เธออยู่ตลอดไป แค่เธอเท่านั้นไม่ใช่ใคร
เขินกัน
ครับผม
น่ารักอ่ะ
ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
แดงหมดแล้ว
แดงไปทั้งตัวเลยเพิร์ธอ่ะ
ใช่ผมเขินมากเลย